ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระสมเด็จแหวกม่าน ที่เอาลงกุนะครับของหลวงพ่อกลวยนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับนี่ฮะ เนื้อดินผสมผงต่างๆนะครับนี่ฮะ ซึ่งหลวงพ่อกลวยได้เอาฝังกุไว้นะครับนี่ฮะ เราต้องดูเนื้อหานะครับ ดูความเก่านะครับ องค์นี้รอยเจ้าของเดิมเขาได้ฝนนะครับเนี่ยไปเลี่ยมกรอบเข้าฝนขอบข้างนะครับเนี่ย เนี่ยขอบข้างเขาจะมีการฝนนะครับเนี่ย เดี๋ยวลองขยายดูนะครับ นี่ครับดูใกล้ๆนะครับ เราต้องดูเนื้อดินเก่านะครับนี่ฮะจะมีคราบกรุนะครับ คราบกรุขึ้นตามองค์พระนะครับนี่ฮะ ดินต้องแห้งนะครับ แห้งได้อายุนะครับนี่ฮะ จะมองเห็นคราบกรุนะครับตามซอก องค์ไม่ใหญ่นะครับองค์ประมาณหัวแม่มือนี่ฮะนี่ฮะ ประมาณหัวแม่มือนี่แหละครับ เนี่ยพระจะแห้งนะครับแล้วมีคราบกรุ เนี่ย เนี่ยขอบข้างจะมีการฝนนะครับ ฝนเพื่อใส่กรอบนะครับตอนนั้นนะด้านหลังก็มีรอยฝนนะครับเนี่ย เราจะเห็นคราบ คราบความเก่าคราบ ตะไคร่ดำๆนะเกาะตามองค์พระนะครับ แล้วก็จะมีคราบดินคราบกุนะครับเนี่ย ตามซอกองค์พระเนี่ยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ องค์นี้ก็เพิ่งได้มานะครับเลยมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับเผื่อทุกท่านไปเจอนะครับ หนึ่งเราต้องดูความเป็นธรรมชาติของของดินนะครับนี่ฮะ ความเป็นธรรมชาตินะครับต้องดู เนื้อนะครับ เนื้อต้องแห้งนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ